ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวไก่พาพี่น้องออกมาอีกแล้วคือเก่าครับเหมือนเดิมตามเคยครับวันนี้ มื้อนี้เอาจ่าเสยออกมาครับ จ่าเสยสายลำโพงครับมื้อนี้เอาลำโพงเปิดเอาครับ จ่าเสยเฮามื้อนี้เอาจ่าเสยสายลำโพง มาลองเบิ่งครับ อีกรอบนึง จ่าเสยอยู่บ้านกะคันอยู่แล้วครับแต่ว่ามื้อนี้สิเอามาลองเป็นสายลำโพงนะครับเปลี่ยนเสียงเอาลำโพงลองเบิ่ง พี่น้องถ้ารอติดตามชมครับว่ามันสิเป็นจั่งใดจ่าเสยเฮาสิ ขี่ตัวนกป่าได้บ่ ฉายาของเรานะครับจ่าเสยสายลำโพง ครับบ่าวไก่ก็ได้ปักคืนแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วครับอยู่เดินนี่แหละครับ มีนกป่าตัวหนึ่งเสียงใหญ่ครับพี่น้องอยู่นี่จะว่าบ่าวไก่สิได้ต่อลองเบิ่ง ว่ามันสิเข้ามาให้บ่ หรือมันสิเป็นจั่งใดก็ถ้ารอลุ้นถ้ารอติดตามชมเบิ่งเด้อครับเด้อว่าสิเป็นจั่งใดถ้ารอลุ้นกันครับ ครับพี่น้อง รอลุ้นเบิ่งครับจ่าเสยสายลำโพง สิมีนกป่าเข้ามาหาบ่เฮาสิตั๋วนกได้บ่มื้อนี้ถ้ารอลุ้นกับบ่าวไก่ครับพี่น้อง นี่ล่ะเสียงลำโพงครับบ่แม่นเสียงจ่าเสยเด้อพี่น้องเสียงลำโพงครับ นกป่าก็บินหนีแล้วล่ะครับว่างหั้นนี่เพราะว่าเว้ากับเจ้าของนาเพิ่น เอาถ้ารอเบิ่งครับบัดเทื่อมันมาอีกให้เรา ถ้ารอลุ้นกันครับผม โอ้ยเสียดายคักพี่น้องเอ้ยมันบ่ไปทางบ่วงพี่น้อง บินขึ้นแล้วครับบินขึ้นแล้ว อ้ายครับพี่น้อง ได้แค่เสียวเนาะครับเนาะบักเสยเฮ็ดให้เสียวอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย บักเสยสายลำโพงเฮ็ดให้เสียวนกเข้ามาทางหลังครับพี่น้องเดี๋ยวปิดเสียงลำโพงก่อนพี่น้อง เสียงลำโพงก็บ่ดีดอกข้างห่างๆของบ่าวไก่ พุ่นบินเลยพุ่นพี่น้องเวิบเวิบเวิบไปพุ่นกกพุ่น เข้ามานอนนี่พี่น้องนี่เนาะ เข้ามานอนนี่ย่างอ้อมมานี่โตนเข้ามานี่ มาเบิ่งที่ละพี่น้อง มาตีอยู่ใกล้ๆนี่ครับนี่มาแถวๆนี่ใกล้ๆนี่ครับนี่ห้อยตีนั่นน่าไกลบ่วงก็อยู่ใกล้พี่น้องโอ้ยสิย่างออกไปนี่นิดเดียว บ่ไก่ใส่ยายไปเบิดพี่น้องแถวนั้น อ้ายเสียดายครับเสียดายเสียดาย อ้าวบ่เป็นหยังครับ งานหน้าว่ากันไหมบักเสยเฮ็ดให้เสียวอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมเป็นหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมบ่าวไก่เป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันไหมครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับบ่าวไก่เก็บนกก่อนครับสวัสดีครับผม